ครับเอาละครับซึ่งขณะนี้ท่านประธานได้ถึงจุดบริเวณ คณะนางรำจังหวัดยะลาแล้วนะครับ
เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลามไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมดีทำกินแค่ดินเดียวกัน
ออกแขนแห่งภูเขาร้อนหรือหนาวกอดเบตง หมอกขาวทุกเช้าตรงเหมือนผ้าห่มจากสวรรค์ สายน้ำที่ชุ่มฉ่ำเหมือนสายธรรมจากต้นทานสายลมที่โชยผ่านเหมือนสัญญาณแห่งเสรี สายลมที่พัดผ่านเหมือนสายรักสามัคคี
เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลาม ไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมดีทำกินแค่ดินเดียวกัน
เสียงสวดวัดกวนอิมเหมือนเสียงขิมตีชีดา เสียงจากวัดทิพกลางส่องสว่างรุ่งเรืองสี วัดพุทธาธิวาสคำประกาศเป็นบาลี ขอบุญของความดีให้เสรีทุกชั้นชน ขอบุญของความดีตามกายใจให้พ่อเมือง
เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองตามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลาม ไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมดีทำกินแค่ดินเดียวกันทำกินแค่ดินเดียวกัน
เสียงสวดวัดกวนอิมเหมือนเสียงขิมที่ชีทา เสียงจากมัสยิดกลางส่องสว่างรุ่งเรืองสี วัดพุทธาธิวาสคำประกาศเป็นบาลี บ่บุญของความดีให้เสรีทุกชั้นชน บ่บุญของความดีอาบกายใจให้พ้องชม
เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสระ ไทยพุทธไทยอิสระ งดงามวัฒนธรรมจีนทำกินแพ้ดินเดียวกันทำกินแพ้ดินเดียวกัน
แววได้ยินเสียงเพลงของพี่มาตามน้องนี้กลับคืนปัง กาย พลาดพลั้งไม่ทันคิดจนกระทั่งชีวิตน้องแทบบรรลัยหลงกรุงจะจนลืมตายหลงกรุงจะจนลืมตายแม้คนเคยให้ความเมตตาข้านั้น เศร้าใจแสนเมืองแม่นเมืองฟ้าที่น้องนึกว่าเป็นเมืองสวรรค์ หลอกลวงเสียสิ้นดีเลววายวจีที่เขาพร่ำจำนั้นช้ำใจเสียจริงเรานั้น ช้ำใจเสียจริงเรานั้นสุดจะจาบ้านต้องกลับคืนต้อง ตาย หากพี่ยังอภัยใยดีเมตตาปราณีน้องแสนดีใจ สิบนิ้วขอวันทาก้มกราบขมาขอพี่อย่าเสียใจจะกลับคืนสู่เมืองปากใต้ จะกลับคืนสู่เมืองปากใต้ทะเลกว้างใหญ่บ้านเราโน่นละนะ แววได้ยินเสียงเพลงของพี่มาตามน้องนี้กลับคืนปักตาย พลาดพลั้งไม่ทันคิดจนกระทั่งชีวิตน้องแทบบรรลัย หลงกรุงจะจนลืมตายหลงกรุงจะจนลืมตายแม้คนเคยให้ความเมตตาข้านั้น เศร้าใจแสนเมืองแม่นเมืองฟ้าที่น้องนึกว่าเป็นเมืองสวรรค์ หลอกลวงเสียสิ้นดีเล่ห์อุบายวจีที่เขาพร่ำเจ้านั้นช้ำใจเสียจริงเรานั้น ช้ำใจเสียจริงเรานั้นสุดจะจะบ้านต้องกลับคืนปัก ตาย หากพี่ยังอภัยใยดีเมตตาปราณีน้องแสนดี ใจ สิบนิ้วขอวันทาก้มกราบขมาขอพี่อย่าเสียใจจะกลับคืนสู่เมืองปากใต้จะกลับคืนสู่เมืองปากใต้ทะเลกว้างใจบ้านเราโน่น
โดยสาวชาวภาคใต้โฉมชายน้องงามดังหู คนสวยดินแดนมูดู ยังคู่แล้วไม่น้องนางสวยสะอาดจริงน้องสาวน้องสาวตัวของเจ้าอยู่บ้านใดอ้ายฝากรักอายเอามา ลา เปล่งปลั่งดังชมพูพองผิวน้องดำเนื้อลูกทองหากไม่มีคู่ร่วมมนพี่ขอกอดน้องว่าดูแล รักสาวปากใต้ไม่ตายดาวรักแรงเอ่ยเป็นคู่เคยกับพี่ดีว่าพ่อคิดว่าเอา น้องนวลเป็นสาวยามจันจา จำปาดะพอประกวดมาแล้วมา ที่สุด อยากกินอยู่สะ
ทางกรรมการสองงานการจะทั้งหมดนะคะ กำลังพาท่านผู้ว่านะคะหรือพ่อเมืองของเรากับแม่เมืองของเรานะคะไปยังศาลนะคะ เพื่อจะ นำรางวัลพิเศษนะคะ อยู่ในศาลของเราที่การพ่อแม่พี่น้องได้ลุ้นรางวัลกันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้ท่านได้ทำพิธีสักแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะ
ขอขอบพระคุณนางรำทุกท่านนะคะที่ได้นำท่านประธานนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดท่านนเรศจิตรัตน์นะคะท่านรองอำนาจชุทองนะคะ ท่านรองนายกนะคะท่านปลัดจังหวัดนะคะแล้วก็ที่ด่านนิบงทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ทุกท่านก็เตรียมตัว
ส่วนท่านอื่นก็ร่วมเป็นกำลังใจ
เตรียมตัวยืนขอบฉากแล้วนะคะที่จะทำพิธีที่จะลงรางวัลพิเศษที่ลงไปในสระนะคะ
นะคะ เดี๋ยวทางสาวพร้อมไหมคะ
พร้อมส่งสัญญาณด้วยนะคะ
พร้อมส่งสัญญาณด้วยนะคะจะนับให้สัญญาณนะคะ เจ็ดท่านด้วยกันนะคะที่การที่โบอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องๆผู้ว่ากาชาดมอบถุงให้กับ ท่านผู้ว่านะคะทุกทุกท่านนะคะมอบให้กับทุกท่านที่จะเทตังนะคะเดี๋ยวดิฉันจะนับ
ตอนนี้เรามาถึงนำโชคนะคะที่จะลงใน
นะคะ
ลาวากาชาดกันแล้วนะคะ
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ว่าเสร็จจากนี้ท่านจะต้องไปบวงสรวงนะคะศาลหลักเมืองจริงๆแล้วท่านอยากจะพบปะพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเราไว้รอบรอบดึกๆหน่อยนะเพื่อท่านเสร็จพิธีต่างๆเดี๋ยวเราจะมามอบรางวัลกัน
วันนี้พิธีเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นการมอบพัดลมนะคะ